สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับ ในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของท่านนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยและผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับคุณปัญญาดาดุลภักดีนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะเนื่องในโอกาสเดินทางมาทำกิจกรรมสาธารณกุศลมอบถุงยังชีพเยี่ยมลุงขวัญครอบครัวของกำลังพลและเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้คณะได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับกำลังพลแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยและการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดต่อครอบครัวของกำลังพลซึ่งเป็นกำลังสำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทยณสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตนท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา มาต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดผู้แทนหน่วยโดยมีการต้อนรับพลตรีวินวิจิตรวาทการผู้ในการสำนักงานพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้แทนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในความรับผิดชอบของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่คือสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำนักงานทรัพยากรน้ำที่เจ็ดกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอบต.ห้วยแม่เพียงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกและชลประทานโครงการเพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและวางแผนบูรณาการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนต่อไปในการนี้ได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของสิพอเพียงหน่วยพัฒนาการขึ้นที่สามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจและแลกเปลี่ยนความรู้ในการดำเนินงานณโครงการพัฒนาห้วยแม่เพียงตนห้วยแม่เพียงและหน่วยพัฒนาการขึ้นที่สามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบนวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ